สำหรับนักศึกษาที่จบใหม่นะคะ ฟังทางนี้เลยใครที่อยากมีรถคันแรก และนี่เลยคือเจ้า Yaris Ativ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ราคาเริ่มต้น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จะบอกว่ามีหลายเกรดรุ่นให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ต สมาร์ท พรีเมียมนะคะ และอีกเกรดที่ขายดีมาก ๆ อย่าง Premium Luxury นี่ค่ะ ดิฉันอยู่กับเจ้าตัว Yaris Ativ พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Lusso Chiaro นะคะ และอีกหนึ่งชุดแต่ง Presto นี่เลยค่ะนะคะใครที่สนใจวันนี้จองเข้ามาผ่าน Line Official ทางด้านล่างของเราได้เลยนะคะ และก็ติดต่อ CallCenter ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สาม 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 แปด แปด ที่ Toyota at United ได้เลยค่ะ